ทุกคนคะทุกคนช่วยโบดูหน่อยได้ไหมคะว่าสีไหนเนี่ยดูแล้วสะดุดตาสะดุดใจที่สุดคะ ตอนไปหน้าร้านเนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าจะเลือกสีกระเป๋าเนี่ยยังไงดี เพราะว่าสีนั้นก็สวยสีนี้ก็สวยทำยังไงดีใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคกันค่ะ ตอนเปิดคลิปมาเมื่อกี้นะคะ ใบไหนที่มันเข้าตาเห็นแล้วชอบมากที่สุดนะคะ ใบนั้นแหละค่ะเป็นใบที่ถูกใจแน่นอนค่ะ หรือว่าถ้ามันเลือกไม่ได้หรือว่ามีที่เข้าตา 2-3 ใบเนี่ยก็ให้รับกลับไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้องเนี่ยจะตามไปเข้าฝันค่ะ ส่วนวันนี้ใบที่สะดุดตาที่สุดก็เห็นจะเป็นสีเขียวกากีใบนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นกระเป๋าถือค่ะ น่ารักมากกระปุกกระปิกเป็นทรงเหลี่ยมๆนะคะ เหมาะสำหรับสาวตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราถือกระเป๋าเล็กๆเนี่ยกำลังมาเลยค่ะเทรนด์นี้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ มีซิปสองฝั่งเปิดง่ายด้วยนะคะ จะมีช่องแบ่งนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นช่องซิปยาวเราไว้แบ่งใส่ของสำคัญนะคะ เช่นกระเป๋าสตางค์นะคะ เข้าไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาหยิบนะคะจะได้หาง่ายค่ะ แล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้หายบ่อยค่ะ หูฟังนะคะสำคัญมากๆอยู่กับกระเป๋าตังค์แบบนี้ดีกว่าค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็จะมีช่องแบ่ง2ช่องด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ จะเอาไว้แบ่งใส่ของชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เช่นลิปมันนะคะยาดมของเราที่หยิบบ่อยๆเนี่ยก็ใส่เข้าไปในช่องหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ เสียบเป็นแนวตั้งไว้แบบนี้นะคะ หยิบง่ายสะดวกมากเลยค่ะ เวลาจะใช้นะคะ ก็หยิบมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ของอย่างอื่นจะได้ไม่ขูดหน้าจอด้วยนะคะ ส่วนช่องใหญ่ของเรานะคะ ก็เอาไว้ใส่ของชิ้นใหญ่ๆ เช่นกระเป๋าแบ่งแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่เครื่องสำอาง หรือว่าจะใส่เป็นร่มพับนะคะ ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นลายนูโวนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะจะมีห่วงตรงนี้มาให้สองข้างนะคะสำหรับใส่สายสะพายยาวได้ค่ะ กระเป๋านะคะ ขนาดกำลังดีค่ะ เวลาถือสะพายเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ใหญ่จนเทอะทะมากจนเกินไปค่ะ แต่ว่าด้านข้างของกระเป๋านะคะ เราเย็บออกมาเนี่ยให้มีความกว้างนะคะ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่ของชิ้นหนาๆใหญ่ ๆ ได้นะคะ ไม่ต้องเอามาถือแยกด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ เหมาะมากทั้งน่ารักขนาดกำลังดีเลยค่ะ